นั่นละนะคะ สวัสดีค่ะ แม่นบ่พี่โดม ไผหาเรื่องไผล่ะ เออ เราแค่อยากมาฟังไง <coughs> อยากมาฟังจากปาก คอยว่าถ้าสมมุติว่าบอกว่าเขาฟังเพี้ยนแล้วเขาไปพูดเพี้ยนน่ะคอยอยากฟังว่าเจ้าเว้าจังใดเขาคือจังฟังเพี้ยน ประโยคที่เจ้าเว้า เออ ประโยคที่เจ้าเว้านะ เจ้าพูดนะ พูดยังไงเหรอ เออ อยากฟังด้วยจังเลย คอยว่าเขาอาจสิบ่ได้ฟังเพี้ยนก็ได้ เจ้าอาจสิเว้าจังซี่ก็ได้แม่นบ่ เพราะว่าเจ้าบอกว่าอีหยังล่ะ ก็คิด เออ คิดเอาเองโลดบ่ เพิ่นว่าจังไดก็แล้วแต่จะคิด เออ สะดอก แล้วแต่จะคิด ข่อยก็คิดได้จังซี่แล้ว
แล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะพูด
แล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะพูดว่าซั่นดิ
บัดนี้บ่ให้เขามาทำเป็นคอนเทนต์บัดนี้
ตอนแรกห้ามเด้ ห้ามพูด ไม่ให้พูดถึงผม เออ เออ อย่ามาพูดถึงผมเลย เออ จังซั่นจังซี่ บัดนี้นี่เว้าไปเว้ามา เออ แล้วแต่สิคิดว่าซั่นบัดนี้ เออ ข่อยก็คิดได้จังซี่แล้วเนาะ คำเจ้าเว้าบ่ ก็พูดไม่กระจ่างเองใช่ไหม ค่ะ เออ อยากเกิดก็เปิดมาแมน นะ เว้ากำกวมวนอยู่ในอ่างนั่นล่ะ นะ จังซี่แหละ แล้วคำพูดแต่ละคำพูดมันส่อไปถึงอะไร ส่อไป เออ ผู้ใดมาเถียง มาเถียงแทน เออ เออ ค่ะ ว่าจังไดก็คือเมื่อกี้ลืมแล้ว <laughs> บ่มีสติสตังค์ บ่ย้อนเมื่อย
ไปจนลมออกหูคนเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็เมื่อย
บึ้งอยู่
เออ ไปเอาขึ้นแล้วก็ไปเอาลง เอาลง อันเอาลงเสร็จกลับมาขึ้นอีก 100 นะคะ เมื่อยแฮง สวัสดีพี่ติ๊กกี้ค่ะ นะ เออ พ่อเลี้ยงเดี่ยวว่าซ่าน พ่อเลี้ยงเดี่ยวเจอแม่เลี้ยงเดี่ยว มีแต่คนเลี้ยงเดี่ยวเนาะ เออ นะ เออ แล้วแต่จะคิดค่ะ งั้นข่อยก็คิดได้อย่างนี้แหละ ใช่ พี่สโน หนูก็คิดอย่างนี้นะ เออ แล้วมันผิดบ่ที่หนูจะคิดแบบนี้ ในเมื่อคุณไม่ชี้ทางให้ไปในแนวทางของคุณ เออ ให้มันเป็นไปในทางอันนั้นของคุณ เขาก็คิดไปต่างๆ นานาก็ได้แม่นบ่ เพราะว่าบอกว่าแล้วแต่สิคิด แล้วแต่สิเว้า ว่าซั่นเด้ มันชัดอยู่แล้ว ค่าน้ำค่าไฟแพง มันเสียศูนย์ตรงไหน มันชัดอยู่แล้ว เออ ค่ะพี่ซัมซุง เออ นะ พูด <laughs> กับ ติดอ่างกับวนอยู่ในอ่างจ้ะ นะ พูดกำกวม ใช่ พี่นี่สวัสดีค่ะ นะ สวัสดีทั้ง 1,421 ท่านค่ะ บ่ว่า บ่เว้า เออ บ่เว้า เออ พี่บ่เว้า น้องสิเว้า บ่ นั่นล่ะ หนูจังเว้านั่น นะ จะเว้าจังใด จังเขาจังมาแปลความหมายให้ว่าเป็นค่าไฟ 3,000 4,000 เนาะ ค่ะ มีแต่บอกว่า คอมเมนต์มาเลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยครับ เข้ามาถามเลยครับ คอมเมนต์ผมอ่านครับ ผมอ่านนะครับ อ่านแต่บ่ตอบ พออ่านอ่านไป เรื่องนี้ผมไม่ขอพูดดีกว่า ถ้าจะคิดแบบนั้นก็แล้วแต่ครับ <laughs> บอกว่าใครอยากรู้อะไรก็ถามได้เลยครับ <laughs> ถามเข้ามาเลยครับ <laughs> เรื่องนี้ ไม่พูดดีกว่า เม้นได้ครับ เม้นได้ครับ <laughs> แต่ไม่ตอบครับ <laughs> ค่ะ ถามจนมึงอีก <laughs> ก็เห็นแล้วคำถามมื้อนี้นั่นหนูก็เลยไม่ถามนะคะ เพราะอะไร เพราะคนอื่นถามแทนหมดแล้วนะ โมโหไผละบัดนี้ โมโหไผ โมโหอยู่ผู้เดียวที่เขาไปถามอ่านอยู่คอมเมนต์เดียวนั่นแหละบอกเลิกยุ่งกับผมได้แล้วจังสันจังซี่เจ้าตัวเองไม่ให้คำตอบเขาจะให้เขาเลิกยุ่งได้ยังไง นะ ตัวเองไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนกับเขาเขาถามอะไรก็ตอบไม่ได้ ทีนี้ บท อันเขาเรียกอย่าง ตอนอันบทสุดท้าย ในเมื่อตอบบ่ได้ เล่นบทสุดท้าย คิดว่าสงสารน้องไหนบอกว่าสงสารน้องเอ็นดูน้อง อย่ายุ่งกับผมเลยว่าสันดิ เอาน้องมาอ้าง บัดตอนท้าย เขาถามไปจนว่า ตอบบ่ได้ ตอนท้ายดึงน้องมาอ้างจ้า <laughs> ไหนบอกว่าเอ็นดูไหนบอกว่าสงสารน้อง อย่ายุ่งกับผมเลย อย่าเอาผมไปแขวะไปอันทำเป็นคอนเทนต์เลย น่ะนั่นคือ <coughs> เขาคงจะบอกว่าหยุดหยุดบ่ นะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านในนี้ดีกว่า คนครึ่งบกครึ่งน้ำบอกว่า อะไร ไปอยู่ในดง รับลมคมใน เลยรับลมคมในไปด้วย อย่าเพิ่งจบนะ ยังไม่ชัดเจนสู้ๆ <laughs> ค่ะ ไม่ใช่ตอบบ่ได้ไม่กล้า ตอบแต่หนูก็บอกหนูก็คิดอย่างนั้นนะพี่ปณิตา หนูว่าไม่ใช่ตอบไม่ได้หรอก แต่กลัวผลกระทบกับตัวเอง ตอบเอาจะเอาทางนี้ก็จะกลัวทางนี้จะหาย ตอบเอาทางนี้ก็กลัวทางนี้จะหาย ตอนนี้เหยียบเรือสองแคมค่ะ เหยียบเรือสองแคม ค่ะ นะ ค่อยในความรู้สึกในความ ในความคิดของเรานะคนอื่นไม่รู้ หรือว่าเขาคิดยังไงหนูไม่รู้แต่ในความคิดของเราการกระทำหรือคำพูดของเขาวันนี้น่ะ การกระทำและคำพูดคำตอบของเขาวันนี้น่ะคือเขาพยายามเหยียบเรือสองแคม นะ มันก็เลยไม่กระจ่างไงแทนที่จะบอกว่า ผมไม่ได้พูดเลยนะ ไอตัวนี้ไม่ได้ออกจากปากผม ถ้าบอกว่าไม่ออกจากปากผมคุณจะต้องย้ำไปอีกว่าสำหรับคนที่เอาไปนำเสนอต่อที่บอกอ้างถึงผมน่ะมันไม่ใช่ต้องพูดแบบนี้ ผมไม่เคยพูดกับเขาผมไม่เคยเล่าอะไรให้เขาฟัง มันต้องชัดเจนแบบนี้หรือว่าถ้าสมมุติว่า <coughs> คุณพูดกับเขา ผมนี่แหละผมพูด กับเขาจริงๆที่เขานำเสนอแต่พูดแบบนี้แบบนี้นะ ส่วนเขาไปนำเสนอมันคนละเรื่องกับที่ผมพูดนะก็ว่าไปเนี่ยโนมันบอ หรือว่าสิยอมรับไปเลยว่าผมนี่แหละ เป็นคนพูดให้เขาฟังแบบนี้เองที่เขามานำเสนอน่ะ เนื่องจากมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแล้วผมก็มีหลักฐานว่าผมเคยจ่ายแบบนี้จริงๆ แบบนั้นก็บอกมาเลยแหละแม่นบอ นะ ค่ะ อันนี้ จากอีหยัง ไม่ได้ออกจากปากผมไม่ได้ออกจากปากผม แมนพี่สโนต้องให้สอน <laughs> คันเจ้าของเว้าแบบนั้นอีหลี ที่ผมพูดแบบนั้นเพราะว่าผมเคยมีการจ่ายค่าไฟแบบนั้นจริงๆหรือว่ารวมค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทุกอย่าง 3,000 จริงๆก็เอาหลักฐานเอาอะไรมาชี้แจงแม่นบอก เอามางัดกับเขาแหละถ้ามันเป็นเรื่องจริง หรือว่าพูดไปจริงแต่ว่าสู้เขาไม่ได้ในเรื่องของหลักฐาน แม่นบอ มันทำให้ค่อยนี่คิดแบบนี้นะ ลุงวอ ค่อยนี่คิดแบบนี้นะ คิดว่าเจ้าน่ะพูดกับน้องเจ้าแบบนั้นจริงๆ แต่ทีนี้พอเขาเอาหลักฐานมาน่ะ เจ้าเลยเบี่ยงออกว่าไม่ได้ออกจากปากเจ้า ใช่ไหม